ครับ เปิดหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะจันลอยนะครับ พระจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ พันสองครับพันสองพร้อมส่งเลยนะครับ นี่ครับพันสองพร้อมส่งนะครับ สวยครับ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหกห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งหกห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ อยู่ชลบุรีนาป่านะครับอำเภอเมืองครับ มาดูที่บ้านก็ได้ครับ ใครสนใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ ผู้ใดท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ส่งได้ครับ นี่ครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ หลวงปู่โตครับ อันนี้เนื้อใบลานนะครับ นี่เนื้อใบลานครับ ปีหนึ่งแปดครับ ปีหนึ่งแปด สวัสดีครับ